ณแดนแคว้นกลิงคราชในอดีตการอาศัยอยู่พราหมณ์เฒ่าผู้หนึ่งชื่อว่าชูชก รูปร่างของเขานั้นขี้เหร่ผมหงอกฟูหนวดเครารุงรังผิวดำคล้ำแต่หัวใจเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม และความโลภเขาชอบพูดจาเอาใจคนเพื่อแลกผลประโยชน์และมักอวดภูมิว่าตนเป็นผู้รู้มาก อยู่มาวันหนึ่งชูชกได้พบหญิงสาวรูปงามชื่อว่าอมิดาเป็นหญิงที่ผู้ชายทั้งหมู่บ้านหมายปองแต่พ่อแม่ของนางกลับตั้งใจว่าจะยกให้แก่พราหมณ์แก่ผู้ใดผู้หนึ่ง เพื่อเป็นบุญของครอบครัวและพรหมลิขิตก็นำพาให้พราหมณ์ชูชกได้เป็นคู่ของนาง แรกนั้นชูชกปลื้มใจนักเพราะไม่เคยคิดว่าจะมีหญิงสาวงามมาเป็นภรรยา เขาเอาอกเอาใจนางทุกสิ่งทุกอย่างตามใจทุกประการ แต่ไม่นานนักอมิตดาก็เริ่มเอ่ยปากบ่นว่า หญิงอื่นเขามีทาสมีบริวารคอยรับใช้แต่เรากลับไม่มีใครเลย คำพูดนั้นดั่งมีดแทงใจชูเขาคิดขึ้นในใจว่า เราจะต้องหาทาสมาให้นางเพื่อให้นางรักเราและไม่ดูถูก แล้วก็มีคนเล่าลือให้ฟังว่าณป่าหิมพานต์มีพระเวสสันดรผู้มีใจเปี่ยมด้วยเมตตา ทรงบริจาคทุกสิ่งแม้กระทั่งลูกเมียของพระองค์เอง ชูชกได้ฟังดังนั้นจึงคิดแผนในใจ ถ้าเราไปขอลูกของพระเวสสันดรมาเป็นทาสก็คงได้สมใจนางอมิดาแน่ แล้วเขาก็ออกเดินทางไกลผ่านป่ารกทะเลทรายและภูเขาด้วยความมุ่งมั่น เมื่อถึงเขาวงกตที่พระเวสสันดรประทับอยู่ชูชกได้เข้าเฝ้าพร้อมกล่าววาจาอ่อนหวานขอเด็กทั้งสองคือพระชาลีและพระกันหาเป็นทาส พระเวสสันดรได้ยินดังนั้นก็ทรงตริตรองแล้วตอบด้วยเสียงอ่อนโยนว่า ผู้ใดมาขอทานเราไม่เคยปฏิเสธแม้ลูกที่รักยิ่งก็จะให้เพื่อบำเพ็ญทานบารมี แล้วพระองค์ก็ทรงมอบลูกทั้งสองให้ชูชกด้วยใจหนักแน่น แม้น้ำตาจะคลอแต่ก็ไม่หวั่นไหวต่อความดี เด็กทั้งสองสะอื้นให้แต่ก็ยอมตามพราหมณ์ไปด้วยความเคารพในคำของบิดา ส่วนชูชกนั้นหัวเราะในใจคิดว่าครั้งนี้เราจะมีหน้ามีตาแน่นอน ระหว่างทางกลับชูชกได้เข้าเมืองหนึ่งชาวบ้านเห็นว่า เขาได้ลูกของพระเวสสันดรมาเป็นทาสก็ให้เกียรติและเลี้ยงอาหารอย่างดี ด้วยความหิวและหลงระเริงในลาภชูชกกินอาหารมากจนเกินควร ไม่นานนักอาหารก็ติดคอเขาสำลักล้มลงกับพื้นสิ้นใจในทันที คนทั้งหลายเห็นแล้วต่างพูดกันว่า ความโลภของชูชกทำให้เขาได้ทุกอย่างแต่ก็พรากทุกอย่างไปในพริบตาเดียว ต่อมาพระเจ้าสัญญาชิตพระบิดาของพระนางมัตสีได้รับพระชาลีและพระกันหาคืน และพระเวสสันดรก็ได้เสด็จกลับเมืองพร้อมครอบครัวเป็นที่ยินดีของปวงชนทั่วล่า